ข้อ 17 ครับ กำหนดให้ A และ B เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3โดยที่ A คูณกับ adjoint ของ 2b inverse ลบด้วย i เท่ากับ b และ det b เท่ากับ 4 ค่าของ det a ลบ i เท่ากับข้อใด ข้อ 1 0 ข้อ 2 1ส่วน6ข้อ 3 1ส่วน4และข้อ 4 1ส่วน2ข้อนี้เรื่องของเมทริกซ์เนาะ โดยก็ใช้สมการหลักก็คือ AA adjoint 2b inverse ลบ i เท่ากับ b ถูกปะอ่ะ ทำเลย adjoint คืออะไรครับ สมมุติผมมี adjoint ของ x adjoint x คือ det คูณ inverse ถูกปะ det x คูณกับ x inverse ถูกปะ adjoint คือ det คูณกับ inverse นะครับ โอเค ซึ่งข้อนี้มันบอกว่า adjoint ของ 2b inverse เนาะ ผมก็เริ่มจาก adjoint ของ 2b inverse มันคือ det ของ 2b inverse คูณกับ 2b inverse ยกกำลังลบ1ถูกป่ะเพราะมันเป็น inverse อีกทีหนึ่ง โอเค เราดึง2ออกมาได้ถูกป่ะ ดึง2ออกมามันจะกลายเป็น2ยกกำลังเท่าไหร่ครับ3ถูกไหมเพราะว่าเมทริกซ์ B มันเป็น3คูณ3ดึงค่าคงที่ออกมาจาก det จะกลายเป็นค่าคงที่ยกกำลัง ขนาดถูกป่ะ3คูณ3ก็เป็น2กำลัง3นะ ที่เหลือก็เป็น det ของ b inverse มันก็คือ det ของ b ทั้งหมด inverse ถูกป่ะเท่ากันนะดึง inverse ออกมาได้เลย อันต่อไปครับคูณ2ยกกำลังลบ1 b ยกกำลังลบ1คูณกับยกกำลังลบ1กลายเป็น b เฉยๆเนาะ2ยกกำลัง3คูณ2ยกกำลังลบ1กลายเป็น4 b หารด้วย det b ถูกป่ะ det b inverse เราย้ายมาข้างล่างเนาะอัน b ก็ลากมาเลยเพราะฉะนั้น adjoint 2b inverse มันคือ d 4b ส่วน det b จากโจทย์บอกว่า det b เป็น4เพราะฉะนั้นแทนค่าไปเลยครับ ได้ว่า adjoint ของ 2b inverse มันก็คือ b นั่นเอง พอเรารู้อย่างนี้แล้วไปดูสมการที่โจทย์กำหนดครับ สมการที่โจทย์กำหนดคือสมการไหน เท่ากับ b เนาะอันเนี้ยที่เราหามาเมื่อกี้ก็คือ b ถูกปะแทนค่าลงไปครับ ab ลบ i เท่ากับ b นั่นเอง ย้าย i ไปทางขวาย้าย b มาทางซ้ายครับ ดึง b ออกมาเนาะ ใส่ det ลงไปครับ ได้ว่า det a ลบ i คูณกันเราแยกออกมาได้เลยถูกปะคูณกับ det b เท่ากับ det i เนาะ โจทย์ถาม det ของ a ลบ i ถูกปะ มันคือ det i ส่วน det b det i ก็คือ1 det b คือ4เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้แล้วเนาะง่ายปะ det a ลบ i ก็คือ1ส่วน4นั่นเองครับ ไม่ยากเนาะ ทำตามสมการที่โจทย์ต้องการไปเรื่อยๆในช้อยตอบข้อ3นั่นเอง เรื่องเมตริกเนาะ ดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือสมการเงื่อนไขครับอันนี้ ซึ่งเราเห็นว่ามันต้องใช้ adjoint ของ 2b inverse เราก็ไปหาค่า adjoint ของ 2b inverse มา และอย่าลืมอีกสมการหนึ่งครับ det b เท่ากับ4เสร็จปุ๊บเราหาได้นี้มาเราไปแทน ปุ๊บเราเปลี่ยนสมการนี้ที่แทนค่าของ adjoint ลงไปแล้ว หาค่า det ของ a ลบ i ออกมา ทำเป็น step ไปอ่ะมันจะไม่ยากน้อง adjoint มันก็คือ det คูณกับ inverse ถูกปะ แทน 2b inverse ลงไปครับ กลายเป็น det ของ 2b inverse คูณกับ 2b inverse ทั้งหมด inverse ดึง 2 ออกมาจากเมทริกมันเป็น3คูณ3กลายเป็น2ยกกำลัง3คูณกับ det b ยกกำลังลบ1คูณด้วย2ยกกำลังลบ 1b เท่ากับ 4b หาร det b det b คือ4ครับ 4b ส่วน4ก็คือ b นั่นเอง หลังจากนั้นเราเอานี้ไปแทนในสมการหลักก็คือ a adjoint 2b inverse ลบ i เท่ากับ b ก็เป็น ab ลบ i เท่ากับ b ย้ายข้างหนึ่งตัวร่วมได้ a ลบ i คูณ b เท่ากับ i สังเกตว่าโจทย์ต้องการหา det ของตัวนี้เราใส่ det ลงไปครับ กลายเป็น det a ลบ i คูณ det b เท่ากับ det i หลังจากนั้นเราย้ายข้างได้เป็น det i ส่วน det b ก็คือ1ส่วน4ตอบ1ส่วน4นั่นเองครับ